เราเตรียมมาสิบชุดใช่ไหม
ใช่ค่ะสิบชุดเลยค่ะ
เอ้ยแอบทำอะไรกันฮะสองคนนี้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราจะกิน
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปแอบดูพี่อิงกันเขาถ่ายแบบอยู่ไหม
เออ
นี่นี่นี่ใครใครหน้าหน้าหน้ามีการเอียง
เออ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 เมาเมาเมา
เออจับขาไป
เรียกหน่อยเรียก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 เลยเรียกเลย
พี่อิงพี่อิง หันมากองกล้องหน่อย เปลี่ยนชุดแล้วก็ถ่ายต่ออีกนานแต่นาน
เมื่อกี้เป็นไงครับตื่นเต้นบ้างไหม
ตื่นเต้นมากค่ะยิ้มไม่ถูกเลยแล้วก็ไม่รู้จะเอามือไปตรงไหนแต่ว่า
เออนี่นี่ขนาดขนาดไม่ขนาดไม่ถูกเลยนะแบบผิวมาก
สนุกดีค่ะสนุก
อันนี้ชุดชุดที่เท่าไหร่เนี่ย
ชุดแรกค่ะ
ถ่าย
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
มันถ่ายไปเซตเดียวก็
อันนี้
พร้อมค่ะ ได้ได้แล้วเหรอ
เอาไปอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้เราไปแอบดูกัน อันนี้เป็น อันนี้เป็น
ไม่แอบดูใคร
พี่กอนจิ ในสามคนถ่ายอยู่คนเดียว
ไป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 ต่อไปต่อไม่สะดุด
เออเอาเอาเอาให้สุดกว่านี้แล้ว
เอาอีกแรงกว่านี้
เออไป
ไป เอวหวาน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดนะคะ จาก On Demand
ว้าว
ไม่รู้เลยนะว่าแอบไม่รู้เลยว่าแอบซ้อมสคริปต์อยู่
เอ้ย
กดถ่ายตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
My Goal นะคะจากแหวนค่ะง่ายมาก
มีฟีเจอร์ใหม่ชื่ออะไรนะ
อีกหนึ่งตัวช่วยที่สำคัญมาก ๆ ของระบบ MyGoal นะคะ นั่นก็คือ TCAS Shortcut นั่นเองค่ะ
แล้วจิมมั่นใจว่าฟีเจอร์เนี้ยจะครบและดีที่สุดสำหรับน้องๆนะคะ
เราจะสามารถบริหารจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน
ยังไงก็ฝากฟีเจอร์ MyGoal ในแอป Learn Anywhere ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับมาถ่ายรูปกับทาง OnDemand
สนุกมากเลยค่ะ
น้องน้องปันเป็นไงบ้าง
หิว
อะไรนะเห็นเดียววันนี้เห็นเรากินทั้งวันเลยไหมคะ
ก็ยังหิวอยู่ดีเราไม่รู้
อร่อยมาก
พอเลยเป็นไงบ้างถ่ายรูปวันนี้ กี่ถ่ายไปประมาณกี่รูปคิดว่า
เอ่อ
แปดล้าน
พอเรียนน่าจะเยอะกว่าเพื่อนไหมคิดว่า
แปดอย่างต่ำ
ก็จีเป็นไงบ้างวันนี้แบบ รู้สึกว่าเตรียมมากี่ชุดวันนี้
ไม่รู้จิเตรียมมาเผื่อจริงๆอีกนะ จากจากที่แบบทุกคน
อ๋อจากที่เห็นก็คือ
เตรียมชุดเว้าหลังมา
แต่ว่าพอแล้วแหละ
น้องยิงเป็นไงบ้าง
เออสนุกดีค่ะ ไม่เคยทำมาก่อนแต่ว่าก็
เห็นแบบเรามีเปลี่ยนลายลุคเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ก็ฝากพวกเราทั้งสี่คนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ พวกเราสี่คน OnDemand IDOL ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
เร็ว
พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัสพวกกูแค่ชอบซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์ก พวกกูชอบซีวอล์ก พวกกูไม่ต้อง act หรอกไอ้สัตว์พวกกูแค่เต้นซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์ก ก็พวกกูชอบซีวอล์ก